ใจที่มันเข้มแข็งย่อมทำให้แรงพลังกล้าแกร่ง แรงพลังสร้างเสริมเติมต่อจิตใจดำเนินก้าวไป จะไม่มีวันไหนหัวใจอ่อนแอแม้กลืนน้ำตา ด้วยกีฬาจะพาชีวิตข้ามขีดขวากน้ำและอันตราย ฝึกใจให้แกร่งให้แรงกำลังอยู่ตัว พวกเราไม่กลัวไม่เกรงเพศภัยและอันตราย Sport Ranger Sport Ranger รวมแรงใจและกายไม่เคยหวั่นไหวภัยอันตราย Sport Ranger
การคัดเลือกรอบต่อไปกำลังจะเริ่มขึ้น ขอเชิญผู้เข้าร่วมการแข่งขันพร้อมที่สนามครับ
ตอนร่างผู้ถูกเลือก ร่างผู้มีพลัง
การแข่งขันจบแล้วข้าคือผู้ชนะแต่เพียงผู้เดียว
ปีศาจหัวเด็ก
ไปไหน อยากดูข้าชนะต้องดูให้จบ
มีพรสวรรค์แต่ไม่ยอมแสวงซ้อม มันก็ต้องยอมกลายเป็น monster พวกของข้าอย่างนี้แหละ แหม สีหน้านายไม่เห็นเหมือนเพื่อนของเพื่อนเลยนะ
นั่นสิคะยูอะสนิทกว่าไอซ์อีก ยังไม่เห็นตื่นเต้นเท่าไอซ์เลยอะ
ถูก
นี่ไอซ์ ชอบเจนนี่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้น ฉันก็แค่เป็นห่วงแค่นั้นเองอะ เอางี้นะ ถ้าเกิดฉันชอบเจนนี่อะฉันจะแอบไปปราบ monster ทำไมล่ะ จริงป่ะ
เฮ้ยปากกับใจอ่ะให้มันตรงกันหน่อยนะไอซ์
นั่นนะสิถ้าชอบเนี่ยเขาบอกมาตรงๆดีกว่า
ใช่
เอางี้เดี๋ยวไปติดต่อให้นะ
ไปไม่ใช่อย่างนั้นนะ โอ้ ไม่เอาแล้วไม่พูดดีกว่า เฮ้ย แหวนวงนี้
ช่วยเก็บแหวนให้หน่อยค่ะ
แปลกจัง เจนนี่ไม่อยู่ที่ห้องอ่ะ
เออ หรือว่าออกไปซื้อของหรือเปล่าอะ
แหวนวงนี้ เป็นแหวนวงที่เจนนี่รักมากเลยนะ มันไม่น่าจะมาตกอยู่ตรงนี้ได้
แต่ถ้าคิดในแง่บวกนะ เขาอาจจะออกไปซื้อของแล้วก็ทำตกไว้ก็ได้นะไอซ์
ขบวนการสปอร์ตเรนเจอร์เตรียมปฏิบัติงานครับ มี monster บุกอีกแล้วขอรับ
โอ้ย
ไปกันเถอะพวกเรา ไป
อย่าคิดมากนะไอซ์ กลัวใครจะมาทำร้ายเจนนี่เหรอ
นั่นน่ะสินะคราวก่อนน่ะไอซ์เองอ่ะก็เป็นคนพาเข้าไปเจอพวก monster เองไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้สิ รู้สึกสังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้อะ
คงไม่มีอะไรหรอก ไปทำงานของพวกเราก่อนดีกว่าปะ
ไปเถอะ
ไปเถอะไป
รู้จักกันไว้ซันนี่คือพลังยาโดบ
ขบวนการสปอร์ตเรนเจอร์มาแล้วเจ้าพวก monster
แหมกำลังตั้งตาคอยอยู่พอดีพวกเรารุมตามสไตล์คนร้าย
มารุมต้ม จ้า กระโหลกแตก นี่
โอ้จบ
นี่
มือนี้นี่
จัดน้อยไป นี่แล้ว
แข็งแข็งจังเลย
ท้าย
อะไรแป๊บเดียวหมดแล้ว
คราวนี้ถึงตาเจ้าแล้ว เจ้ามอนสเตอร์เซียลอย
กลัวซะที่ไหนอ่ะเข้ามาพร้อมๆกันเลยมา
พวกเรา สปอร์ตเรนเจอร์แปลงร่าง
สปอร์ต
Sport Ranger รวมแรงใจและกายไม่เคยหวั่นไหวภัยอันตราย Sport Ranger Sport Ranger เรารวมตัวสู้ตาย Sport Ranger ฝึกใจให้แกร่งให้แงกำลังอยู่ตัว พวกเราไม่
พลังแห่งความมุ่งมั่น Boxing Red
พลังสร้างสรรค์แห่งปัญญา Soccer Yellow
พลังแห่งความฉับไว Tennis Green
พลังแห่งธาราพริ้วไหว Swimming Blue
พลังแห่งความอ่อนโยนยิมนาสติก Pink
แปลงร่างกันเสร็จแล้วเหรอมันเลยนะไม้เจ็บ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  บอกแล้วว่าไม้เจ็บ
นี่โอ้ย
ไม้เจ็บ ไม้เจ็บ เจ็บไหม ไม้เจ็บไม้เจ็บไม้เจ็บต่อไปนี้ตาข้าบ้างแล้วนะเอาไปกิน เป็นยังไงงงละดิงงละดิ
รีบใช้ Stargate เถอะ
พบ
Stargate
Judgment
โอ้ยเจ็บมาก
เห็นหรือยังดัก ว่าการฝึกฝนน่ะมันสำคัญกว่าเครื่องทุ่นแรงอย่างยาที่นายกินนะ
พรสวรรค์ที่มีน่ะ ยังไงอ่ะก็ต้องหมั่นฝึกฝนไม่อย่างนั้นน่ะ ต่อให้เก่งแค่ไหนก็เอาชนะคนอื่นไม่ได้หรอกนะ
เข้มแข็งเข้าไว้ เอาชนะมันให้ได้ เราไปจากร่าง monster ซะ
ไปก็ได้
ยังจุกอยู่เลยครับพี่ ต่อไปนี้ผมจะตั้งใจฝึกซ้อมนะครับพี่ เพราะว่าตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่า ถึงแม้ว่าผมจะมีพรสวรรค์แค่ไหน แต่ถ้าผมขาดการฝึกซ้อม ผมก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ครับ ผมจะเป็นเด็กดีแล้วครับ
ผมว่า ถ้าเสร็จเรื่องแล้วอะ เราไปตามหาเจนนี่กันหน่อยดีไหมครับ
<laughs> แหม ปากแข็งจนหยดสุดท้ายเลยนะเพื่อน พวกเราอ่ะก็อยากจะตามหาเจนนี่เหมือนกันแต่ว่าก็ ไม่รู้จะไปตามหาได้ที่ไหน
อยู่รู้ว่าจะตามหาเจนนี่ได้ที่ไหน
จริงเหรอ
<laughs> คือบังเอิญว่าตอนที่เจอกับเพื่อนเก่าคนนี้ อยู่ได้ติดสัญญาณติดตามตัวเอาไว้ที่ตัวเจนนี่สิ นี่เจนนี่นี่บอลนะ แล้วนี่ก็เมย์ นี่เทน แล้วก็นี่ไอซ์รู้จักกันแล้วนะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ ผมว่าเรารีบไปตามหาเจนนี่กันเถอะครับ เผื่อว่าเธอจะมีอันตรายอ่ะ
โอเคโอเค ได้ค่ะ แหม เป็นแค่เพื่อนกันเนี่ย แต่แสดงออกมากมายเหลือเกินเนอะ
นั่นน่ะสิ
หนุมานขอสัญญาณติดตามด้วยค่ะ
มา ที่นี่น่าจะปลอดภัยจากไอ้เจ้าสองตัวนั่นแล้วล่ะ
นี่เจนี่จะต้องวิ่งหนีพวกนั้นอย่างนี้ไปตลอดเลยเหรอนาคา
ฉันผิดเองอะ ที่หลงเดินเข้าไปอยู่ในสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นน่ะ ถ้าวันนั้นฉันซื่อสัตย์กับสัญญาว่าจะเป็นคนดี วันนี้เจนนี่คงไม่ต้อง
อย่าโทษตัวเองเลย เจนนี่ว่า เรื่องนี้ มันเหมือนถูกกำหนดไว้แล้วยังไงก็ไม่รู้นะ
ถูกกำหนดเหรอ
ตั้งแต่เรื่องพลังลึกลับนั่นที่เจนนี่มี ทั้งๆที่ยังไม่ได้ถูกพวกนั้นกลืนร่าง เหมือน นาคา
จริงด้วย
แล้วเจนนี่ว่า ไอ้เรื่องพลังลึกลับนั่นน่ะ ต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆนาคาเองก็มีพลังนี้เหมือนเจนนี่ตอนเด็กๆจำได้ไหม สมัยที่เราเจอกันแรกๆเกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มเด็กอันธพาล ที่มาแกล้งเจนนี่ โอ้โห นาคาจะต้องชอบกินซาลาเปานี่แน่ๆเลย ดีจังเลย
โอ้โหทายสิใครหลงทางมาถิ่นของเราเอ่ย
ไม่ท้ายไม่ชอบปัญหาชาว
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ขอกินบ้างได้มะรีบไปนะไม่งั้นพวกนายโดนดีแน่เลย
โดนดีอะไร จะฟ้องแม่เหรอไปฟ้องอะไรยายเปีย
ฉันจะฟ้องนาคาเพราะเนี่ยเป็นขนมของนาคาเขา
โอ้โห ที่แท้ก็แฝงไอ้นาคามานี่เองกลัวจังกลัวจัง
เธอ กลัว
กำลังหาทางแก้แค้นคืนอยู่ทีเดียว เอาขนมนั้นมา
อ่ะกำลังหิวเลย
ไม่ให้อยากได้ก็ไปซื้อเองสิเจ้าเด็กเกเร
เฮ้ยก็บอกให้เอามาไงเอามาดิเอามา
ไม่ให้ก็บอกว่าไม่ให้ไง
เอาแยกมา
โอ๊ย ใครเนี่ย
ฉันเอง มาเดี๋ยวพระเอก
นั่นดิ
เออ
เจนนี่ไม่เกี่ยวไปยุ่งอะไรกับเขาด้วย
ไม่เกี่ยวก็ได้ คราวที่แล้วแกทำฉันไว้แสบนัก คราวนี้แกเสร็จแน่ พวกเราลุย
ได้เลย
ล้างแค้นเลย
มาเลย
โอ๊ยโอ๊ยนัดเดียวแล้วตั้ง3 คนเอาไงเดียวเบิ้ม
ไปตั้งหลักก่อน
ไปขุดหลุมแล้วเอาหลักปัก
เอ้ยไม่ใช่หลักแบบนั้นหนีไปตั้งหลักก่อน
ไป
นะคะ
บอกแล้วว่าจะมาแถวนี้
ก็เจนนี่อันนี้มาให้นาคานี่นานาคาจะได้ไม่ขโมยของอีกไง
ขอบใจนะ
หมดเวลาเป็นพระเอกแล้วไอ้นาคา
มีอาวุธเห็นไหม
ลูกกระสุนหมดแล้วสิ ทีเนี้ยได้เสร็จแน่ ฮ่าเป็นไงพวกเราลุย
ระวัง
อย่าหนี เป็นไงเป็นไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำแล้วไม่ขึ้นนั่นน่ะดิแผ่นซะอย่าอยู่เลย
ใช่
ไอ้เบิ้มแกอยู่คนเดียวอะข้าไม่เอาด้วยแล้วไปก่อนละ
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย คือ เฮ้ยหลงทางเอ้ยรอด้วย
เห็นไหม แสดงว่าพลังพวกนั้นน่ะ มีมาก่อนที่นาคาจะกลายเป็นพวกมันน่ะ
แล้วอย่างนี้พวกเราไปอะไรกันแน่
ก็นั่นน่ะสิ เจนี่เองก็อยากรู้เหมือนกัน
คราวนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอเป็นโลกกำบังของเจ้านาคาอีกแน่
ไอ้กลิ่นอายแห่งความรักเนี่ยมันช่างหอมรันจวนจนตามกลิ่นได้เหมือนที่ท่านสิทธิ์ว่าจริงๆ
ปล่อยนะ
ไป
นาคา
อย่า
ถอยไปท่านเทวราช
หมดเวลาปกป้องร่างองค์นางพญาแล้วนาคา ถึงเวลาที่เจ้ากับข้าจะต้องมาเคลียร์ปัญหาคาใจกัน มาดิมาดิ
นั่นไงอยู่นั่นไง
นี่ไงเจ้าพวกสตาร์ฮันเตอร์
มากันเพียบมากันเพียบ
ช่วยเจนนี่ด้วย มาจับตัวเจนนี่ไปทางโน้นน่ะ
สู้สู้มามามา
เร็วเข้า
สู้สู้
เร็วเข้าไป
เอ้า ไม่สู้กับเราเหรอ เด้อจะเฮ้ย จะ เอาไป
เดี๋ยว
จะเอา
ไหนว่ามีเรื่องจะเคลียร์กับข้าไม่ใช่เหรอ ว่ามาเลยไอ้เทวราช
ได้ เข้ามาเลยนะคะ สู้อาจีดิอาจีอาจีอาจีดิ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 อาจีอาจีเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาเลยนะคะ อาดิมาดิอาจู
ปล่อยนะ ปล่อยสิ โอ๊ย ปล่อย โอ๊ยปล่อยสิฉันเจ็บนะ
เธอจะต้องขึ้นไปยานแม่กับฉัน เราเสียเวลากับเธอมามากพอแล้ว คราวนี้ร่างของเธอต้องเป็นขององค์นางพญาแน่ นี่
ปล่อยสิไง
แสบจริงๆนะแก จะทำอะไรใครก็ให้มันสมน้ำสมเนื้อหน่อยสิสิทธิ์ สปอร์ตเรนเจอร์ทุกงานเลยนะแก เราแปลงร่าง
Sport Change
ใจที่มันเข้มแข็งย่อมทำให้แรงพลังกล้าแกร่ง แรงพลังสร้างเสริ มเติมต่อจิตใจดำเนินก้าวไป จะไม่มีวันไหนหัวใจอ่อนแอแม้กลืนน้ำตา ด้วยกีฬาจะพาชีวิตข้าม
พลังแห่งความมุ่งมั่น Boxing Red
พลังสร้างสรรค์แห่งปัญญา
ขีดขวากน้ำและอันตราย
Soccer Yellow
พลังแห่งความฉับไว Tennis Green
ฝึกใจให้ แกร่งให้แรงกำลังอยู่กับตัว
พลังแห่งพาราพริ้วไหว Swimming Blue
พลังแห่งความอ่อนโยนยิมนาสติก Pink
พวกเราไม่ กลัวไม่เกรงเพศภัยและอันตราย
สปอร์ตเรนเจอร์เหรอ
Sport Ranger
ไป
Sport Ranger รวมแรงใจและกายไม่เคยหวั่นไหวภัยอันตราย
มา แปลงร่างได้ฉันก็แปลงร่างได้ เอามาเลย
เฮ้ย นี่เฮ้ยอ๋อ
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
นี่อ๋อ
เฮ้ย เป็นยังไง สะใจข้าจริงๆ
มา งัดข้อเหรอนี่ เป็นไง เย้เตะ มาดิมาดิมาดิมา Come on please Come on please
ขาใช่ไหม นี่นะ
จับนี่ตีศอกกลับ
อ๋อ
เป็นไงแย้ฟาดหาง
นี่
วูฮ่าฮ่าวู
ฮะ
ฮ่าฮีกบกบฮีกบกบ
ยา
จ้า เป็นไงฮะ ฮี ฮีกบกบมาดิ ฮี ฮีกบกบฮีกบกบ
เป็นไง สาหัสกันทั่วหน้าสินะ เจ็บปวดจะมากเลยใช่ไหม
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เก่งได้แค่นี้เองเหรอสปอร์ตเรนเจอร์คราวนี้พวกแกลาโลกได้เลย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ๋อ
เจนนี่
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 อ้าว เฮ้ย
เสร็จเขาละคราวนี้ ไม่รอด ไปไง ใช้แสงบีบคอ เสร็จจ้าฮะเฮ้ย ลงอะไร ฮะ เฮ้ย ใจโอ้โห
เฮ้ย นี่มัน อะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เจนนี่
เจนนี่
เจนนี่เป็นใครกันแน่ ทำไมนางพญาถึงเลือกร่างเธอ แล้วพลังแฝงอันมหาศาลของเจนนี่จะช่วยสปอร์ตเรนเจอร์หรือมาทำลายพวกเขากันแน่โปรดติดตามตอนต่อไป